โอ้โอ้โอ้แมรี่กินนมนะลูกนะแคลร์ดื่มนมสิลูกโอ้ยหลับแล้วในที่สุดก็ดื่มชาได้แล้วสักที ตื่นอีกแล้วเหรออยากจะกินคุกกี้จุงเบยโอ้ยังกินไม่ได้เดี๋ยวก่อนคุณสามีนะมีหมวกเบสบอลนี่นา ให้นมลูกแล้วก็ลูกจากนั้นก็แม่อืมอร่อยที่รักแล้วโค้กผมอะอะไรอยากจะได้หมวกนี่เหรอได้ นี่ไงดูทีวีให้สนุกนะคุณเฮ้ยมันใช้ได้ที่ไหนกันเรา โอ้ยทุกเช้าเนี่ยจะมาเถียงอะไรกันนักหนา ฉันมาก่อนนะไม่ฉันมาก่อน ให้ฉันก่อนสิ งั้นก็มาสู้กันเลย รอบแรก ไม่ ฉันต้องได้เข้าห้องน้ำก่อนสิ แม่รู้วิธีจัดการกับปัญหาโลกแตกแล้วล่ะและคนที่จะได้อาบน้ำก่อนก็คือฉันเองเออตามใจ พ่อจ๋าพ่อจ๋าคือพวกหนูอยากได้รถจักรยานนะคะโอ้ยมันแพงไปลูกโถพ่อ เออก็ได้ก็ได้เดี๋ยวฉันหาทางเองอะ เออเราอยากได้จักรยานแต่ว่าทำไมจะต้องมาขี่ด้วยกันนะพ่อ แคลร์อยู่บ้านหรือเปล่าอ่ะขอส่งข้อความหน่อยแล้วกัน อ่าใครส่งข้อความมากันล่ะเนี่ยไหนดูหน่อยสิอ้าวเฮ้ยมี password ด้วยเหรอเฮ้ยเด็กสมัยนี้มันเก็บความลับเก่งจริงๆอ่ะแต่ไม่เป็นไร ฉันน่ะมีลูกสาวฝาแฝดนี่มองทางนี้หน่อยสิ ได้แล้วนี่ไงคะพ่อ อ๋อเฮ้ยมันไปหาหนุ่มข้างล่างเหรอได้เดี๋ยวไปเลยแกนะแก ได้เวลารดน้ำต้นไม้ละ เฮ้ยใครอ่านของฉันน่ะนี่เธออ่านข้อความฉันอีกแล้วเหรออียายคนทรยศนี่เกิดอะไรขึ้นอีกล่ะเนี่ยโอ้ยแขกมาที่บ้านก็ต้องต้อนรับดีๆสิ แลจ๋าฉันน่ะคิดถึงเธอจังเลยอ่ะแบบนี้แหละดี อืมอร่อยจังเลยอ่ะโอ้โหนี่เธอกินเข้าไปได้ยังไงอ่ะเอาไงคะแม่ไงจ๊ะสาวๆวันนี้นะนะเดี๋ยวเราจะไปหาหมอฟันกันลูกอ๋อเหรอคะ เออไม่ มามาตรวจฟันกันเลยนะ แคลร์ฟันสวยมากลูกดีมากเลยงั้นก็ไปได้นะแมรี่ เปิดปากสิลูกอ้าปากเร็วเร็วอ้าปาก ไม่เอาอ่ะฟันหนูผุอ่ะ เฮ้ยได้เดี๋ยวแม่จัดฟันให้ นี่ไง ฟันของลูกก็สวยเป๊ะเลยนะ แม่อะเอ้าจะบ่นทำไมล่ะนั่นน่ะนี่นี่เธออยากจะถ่ายเซลฟี่มะอ๋อได้เลย สวยปะ ฉันว่าฉันสวยแหละเฮ้ยฉันน่ะยิ่งกว่าตัวประกอบซะอีกอะ เป็นทุกรูปเลย สาวๆตื่นเต้นไหมลูกมาสวนสนุกครั้งแรกอะนี่ไปไหนแล้วอะแล้วอีกคนไปไหนล่ะลูก
Huh?
เจอจนได้เหรอ
Ew.
แมรี่ อยู่นี่นี่เองแมรี่ แม่บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าอย่าแยกกันเข้าใจไหมเฮ้ยฉันนี่ต้องปวดหัวทุกทีเลยนะ อ๋อแม่รู้แล้วไปเร็วเข้าทีนี้ทั้งสองคนก็แยกจากกันไม่ได้แล้ว หืมอร่อยจุง แม่มาแมรี่ลูกกินอะไรอ่ะกินขนมอีกแล้วเหรอกินแบบนี้ไม่ดีต่อสุขภาพเลยนะลูกแม่ต้องจัดการอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
Oh.
อ่ะทีนี้ก็กินไม่ได้แล้วเฮ้ยหนังยางเต็มปากเลยอ่ะ เฮ้ยฉันอึดอัดอ่ะ เดี๋ยวลูกก็จะรู้เองว่าอะไรดีที่สุดอ่ะ นี่เธอนี่เธอเธอว่าไงชุดนี้ดีปะเออสีมันก็สวยดีอ่ะ โอ้โหวันนี้รปภไม่อยู่เงินก็เสร็จฉันละ อ้าโจรอ่ะ อุ๊ยโอ้นี่หนังยางมัดปากสามารถจับโจรได้ด้วยเหรอเนี่ย แกโดนจับซะแล้วล่ะอุ๊ยเก่งจังเลยอ่ะ
Oh.
ขอบใจนะจ๊ะหนูที่ช่วยจับโจรของเราน่ะเธอน่ะได้ตราตำรวจไปเลยนะ ขอบคุณค่ะอ๋อขอบคุณเช่นกัน Happy Birthday นะจ๊ะ เออแล้วไหนของขวัญนะ ปิดตาก่อนสิลูกเซอร์ไพรส์กำลังจะมาแล้ว อีกนิดเดียวนะลูกนะ นี่ไง เออรถเหรอทำไมมีแค่คันเดียวอ่ะแคลร์อันนี้ลูกเย้ <laughs> ทำไมไอ้แคลร์ได้ทุกอย่างเลยอ่ะโอเคแม่เรียกไปเลยไปไม่แฟร์เลยอ่ะหนูอยากจะได้กุญแจเหมือนกันน่ะอ๋อพ่อรู้แล้วล่ะนี่ไงเราก็ติดพวงมาลัยทั้งสองด้านเลยแบบนี้พอใจแล้วใช่ไหม พ่อจ๋าพ่อขอเงินหน่อยนะคะ เอาเฮ้ยเงินไม่มีเลยนี่นะ
อืม
แต่พ่อรู้วิธีการทำเงินแล้วล่ะ ติ๊กต็อกนี่แหละจะทำให้ฉันดังแล้วก็มีเงิน
Ah.
สาวๆพ่อมีงานมาให้ทำนะไปถ่ายอะไรก็ได้ที่มันติดกระแสให้หน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวพ่อจะโพสเอง อ่าดีมากดีถ่ายต่อไปลูก เฮ้ยโอเคถ่ายอีกก็ได้ ดีมากลูกเดี๋ยวก็ดังแล้วล่ะ ฮะอะไรเนี่ยเสร็จแล้วเหรอไหนพ่อขอโพสดูหน่อย พ่อเมื่อไหร่จะได้เงินน่ะ เพราะว่าเงินน่ะมันเข้าการ์ดฉันยังไงล่ะ เฮ้ยวันนี้ไม่สบายอ่ะ พ่อ วันนี้หนูต้องไปสอบอ่ะ อ๋อพ่อรู้แล้วแมรี่ช่วยน้องสาวแกหน่อยสิ ใช่ไปสอบให้หน่อยนะไม่หนูไม่ชอบอ่ะ เอานะ แมรี่แคลร์ใส่ headphone ดูนะลูกนะทีนี้ก็ทำตามที่แคลร์บอกเข้าใจไหมขอให้โชคดีนะลูกนะ เฮ้ยดีจังเลยค่ะพ่อ เออสสวัสดีค่ะครู อ่าเชิญนั่งที่ ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินเปล่าฉันอยู่นี่แล้วนะ โอเคโอเค พูดตามฉันนะเออสามเหลี่ยมมีสามมุมค่ะ อุ๊ย เป็นอะไรไหมเนี่ยงั้นก็ไปแก้โจทย์ที่หน้ากระดานเลย ถ้าสิบคูณ x ได้เท่ากับหนึ่งร้อยแล้ว x มีค่าเท่าไหร่ เอ่อ x x คูณสิบได้หนึ่งร้อยเอ่อถ้างั้นคำตอบก็ แมงป่องอ่ะ เฮ้ยใครสอนเธอเนี่ย งั้นฉันก็ให้ F เธอไปก็แล้วกันนะ พ่อจ๋าพ่อขอดื่มชาหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ อะไรนะชาเหรอโอเค โอ้โหนี่ของฉันเหรอแหมขอบใจนะ โทษฐานเธอมีน้ำใจฉันให้ A บวกไปเลย เฮ้ยขอบคุณนะคะ นี่นี่นี่ขอเล่นด้วยคนดิ ฉันอยากจะเล่นบ้างอะ เออเอาไปเสียไป ไม่ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ไงนี่ขอจอยเกมหน่อยสิ เฮ้ยทำไมเล่นไม่ได้อะมันกดอะไรไม่ได้เลยอ๋องั้นเหรอ แมรี่นั่นเธอเหรอใช่แล้วฉันก็ทำลายทุกคนเลย แมรี่เธอจะเข้ามาเล่นทำไมเนี่ย เอามา ไม่ฉันเจอก่อนเอามา สาวๆไม่จะต้องแย่งกันเลยลูกเดี๋ยวพ่อจะแบ่งให้ก็แล้วกันนะ นี่คุณใช้สมองมั่งสิใครจะไปใส่ผ้าพันคอสั้นขนาดนั้นน่ะ นี่เขาตัดกันแบบนี้ไม่ใช่แบบที่คุณคิดซะหน่อยทีนี้ทั้งสองคนก็ได้ใส่ผ้าพันคอแล้ว เฮ้ยขอบคุณค่ะแม่ ถ้วยรางวัลฉันสาวๆใครทำเนี่ยบอกมาเลยแมรี่เหรอหรือว่าเธอแคร์ เดี๋ยวแล้วคนไหนมันแมรี่กันล่ะเนี่ย พ่อยังจำลูกสาวตัวเองไม่ได้เลยเนี่ย แมรี่ แล้วนี่ก็แคลร์ จะได้ไม่สับสนไง
นี่เอากระดาษออกได้ยังเนี่ย
ไม่ไม่ไม่พ่อจะได้จำได้อ๋อแบบเนี้ยต้องใช้วิธีเดิม สาวๆอย่าขยับเชียวนะนี่คุณจะเขียนอะไรลูกอะฮะสาวๆชอบต่างหูไหมลูกแม่นะมีต่างหูอันใหม่ แมรี่นะได้ดวงจันทร์ส่วนแคลร์ก็ได้พระอาทิตย์ไงไม่ต้องใช้ปากกาแล้วนะเป๊ะมากเลยค่ะ อ่าฮัลโหลฮัลโหลโอเคโอเคอยากจะคุยกับแมรี่เหรอแป๊บหนึ่งนะเออมีอะไรอยู่ตรงกำแพงอะแมรี่โอ้พระจันทร์นี่เอง อ่ะลูกแม่อยากจะคุยด้วยอะ จะต้องแปรงฟันก่อนเข้านอน แต่บางทีแปรงสีฟันก็ติดร่องฟันเฉยเลย เออขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจนะคุณ เออแมรี่ แม่ พ่อตื่นเร็วแมรี่แมรี่ไปไหนไม่รู้ แล้วถ้าเกิดไม่ใช่ละมั้ง อ๋อมีข้อความส่งมาดูสิ <laughs> แมรี่โดนจับตัวไปอ่ะ
ไม่นะแมรี่
หายใจลึกๆนะพ่อว่าพ่อมีแผนแล้วล่ะ อันนี้เอาเงินไปอาลูกสาวไปได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่มีเงินนะพ่อนะ เฮ้ยเดี๋ยวมีคนส่งข้อความมาอีกแล้วนี่คือร่องรอยของแมรี่หรือเปล่า
ไปเร็วเข้าไปตามหาแมรี่กัน
เฮ้ยนี่มาโรงเรียนนี่นะ
โอ้ยมาตินคุณจำช่วงเวลานั้นได้ไหม โรร่ามาเป็นเมียฉันไหมล่ะ โอ้ฉันจำได้เฮ้ยดูล็อกเกอร์นี่สิ
อ๋อคุณคะเราจะต้องไปตรงนี้นะไปเร็วเข้าเร็วฉันรู้จักที่นี่แหละ เอาล่ะมาถึงแล้ว
จำที่นี่ได้ไหม ผมน่ะขอคุณแต่งงาน
ใช่ตกลงค่ะ
ตอนนั้นน่ะเรามีความสุขมากเลย
เออเออคือเรื่องมันนานมาแล้ว
อ่า
ดูสิ ต้องไปที่โรงพยาบาลไปเร็ว แมรี่แมรี่โอ้คุณจำได้ไหมที่นี่ ฉันคลอดลูกที่นี่เองทั้งสองคนน่ารักจังเลย
และตอนนั้นเราทั้งสองคนก็มีความสุขมาก
แมรี่ออกมาได้แล้วมา